อยากวัดระบบไฟชาร์จว่าคันนี้ไฟชาร์จหรือเปล่า ผมอยากแนะนำอย่างนี้นะครับ ในรถที่ปกติย้ำว่าปกตินะครับ การวัดแบบเก่าโดยการ ถอดขั้วลบหรือขั้วบวกออกจากแบตเนี่ย บางคันใช้ได้ผลบางคันใช้ไม่ได้ผลนะครับเพราะว่าระบบ ไฟชาร์จของแต่ละรุ่นออกมาต่างกัน ให้แนะนำให้ใช้ มัลติมิเตอร์วัดดีกว่านะครับ เราก็ดูง่ายๆชาร์จหรือไม่ชาร์จเนี่ยอันดับแรกก่อนเลย ก่อนติดเครื่องเนี่ยแบตเตอรี่มันมีกี่โวลต์ เราดูโวลต์ก่อน ก่อนติดเครื่องเนี่ยแบตมันมีกี่โวลต์นะครับ อันนี้ก่อนติดเครื่องมี 12.8 นะครับ ทีนี้หลังจากเราติดเครื่องแล้วเนี่ย ถ้ามันชาร์จก็คือมันเพิ่มเข้ามา มันต้องขึ้นนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง ระดับที่มันคุมไว้นะครับ14 โวลต์กว่า คือบางรุ่นก็ถึง 15 คือพูดง่ายๆ15 ก็ได้อยู่นะครับ14 โวลต์กว่ากับ15นะครับ ถ้ามันบวกขึ้นจาก 12.8 ก็แสดงว่ามันชาร์จนะครับ คือเราไม่ต้องไปดูว่าถอดขั้วลบออกระดับหรือไม่ดับอะไรแบบนี้นะครับใช้มัลติมิเตอร์นะครับมันง่ายกว่าเพราะบางรุ่น รถปกติ แต่ถอดรถแบตดับนะครับ